สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิง นะครับรถเกี่ยว DC 105นะครับตอนนี้ผมได้ ใส่นะครับเป็นโมเลคู่นะครับโมเลรองคู่นะครับ นะครับ นี่นะครับอาจจะ เห็นชัดหรือไม่ชัดไม่รู้นะครับ วันนี้จะไปเกี่ยวข้าวนาปังนะครับมื้อนี้เกี่ยวข้าวนาปังครับ วันนี้รถคันนี้นะครับก็เฮ็ด ดัดแปลงเป็นโมเล่ร่องคู่นะครับ แล้วก็ ยกฝาตู้นะครับ ยกฝาตู้ขึ้น2 นิ้ว อันนี้ทำเองนะครับ ทำเองนะครับยกฝาตู้แต่ว่า ไอ ตัวโมเล่เนี่ยมันนะครับ ให้ น้าท่านหนึ่ง ในเพจนะครับ ท่านดัดแปลงให้นะครับ รถคันนี้นะครับเฮ็ดโมเล่ลงคู่ ยกฝาตู้นะครับขึ้น2 นิ้ว นะครับนะครับ แล้วก็มีตัดนิ้วนะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงซิ่งพร้อมนะครับ ใส่ตะแกรงซิ่งแต่ว่า นะครับแต่ว่าเปิดไปเบิ่งว่าท่านใดนะครับ ตอนนี้สิไปเกี่ยวหน้าปังนะครับแต่ว่าจอดไว้โดนจักหน่อย จอดไว้โดนจักหน่อยนะครับอันนั้นก็ DC 70นะครับคันนั้นอันนั้นบ่ทันได้เฮ็ดหยังครับนะ แต่ว่าเบิดงวดแล้ว เพิ่นนี่เหลืออีก 3 ปีนะครับ105เหลือ3 ปีอันนั้นก็ ครับ57 MU 57นะครับเพิ่งออกมาปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวเข้าหน้าปังนะครับ คันเกี่ยวมาแล้วนะครับก็ จ้างเพื่อกันแนะนำว่าให้ถอด กัวแบตไว้นะครับทั้งนี้ยังไม่ได้ ถอดไว้นะครับ อันนี้ก็สเตอร์นะครับสเตอร์อันนี้ฟัน 22นะครับนี่สเตอร์คอมันนะครับผมใส่22ขนาดก็ใส่ ฟัน20ติวะ จำบ่ผิดนะครับของ70นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ตะแกรงซิ่งอยู่นะครับตะแกรงซิ่งยังไม่ได้ใส่ นะครับแต่ว่านิ้วตัดแล้วก็คาดว่าที่ปีนี้ นะครับก่อนจะเกี่ยวหน้าปีแล้วก็จะยกฝาตู้ขึ้นนะครับ รถ70คันนี้ นะครับ ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายนะครับเพราะว่าก็ เก็บทุนไปเรื่อยๆครับทั้งจ่าย ค่างวดรถเกี่ยวใหญ่ ครับ กับไอ้รถไถนะครับ ปีนี้หนักอยู่ครับ <laughs> เขาก็แรงครับปีนี้ ไม่รู้ว่าสิเป็นยังไงนะครับ อันนี้70ครับอันนี้เดิมๆอยู่นะครับเดิมๆอยู่ อันนี้กับว่าท่านได้เฮ็ดว่าสิเกี่ยวดันเกี่ยวหยังกับว่าท่านได้เฮ็ดดอกครับ อดเอาก่อนครับ แต่ว่าใส่ตะแกรงซิ่งนะครับเขา นะครับเขา ข้าวสะอาดนะครับข้าวสะอาดดีอยู่ครับบ่มีสิ่งเจือปนหลายนะครับใส่ตะแกรงซิ่ง นะครับ ตะแกรงซิ่งผมก็ ตัวบนรู จากมิลวะ7 มิลทั้งใต้ 4.5 นะครับ ตัวบน โอ้ยว่าสิเปิดให้เบิ่งกันจังไดบ่ครับเดี๋ยวจัง นะครับโอกาสหน้าก็จังเบิ่งนะครับ เดี๋ยว ไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ประมาณ หน้าปังนะครับก็ประมาณ2 ไร่นี่แหละ 2-3 ไร่เนี่ยครับไร่ละ500ครับที่ทั้งบ้าน นะครับ แต่ว่าเติมน้ำมันไปแล้ว800ครับ <laughs> ข้าวหน้าปังทำใจน้อยนึงครับพี่น้อง ครับอ่ะจังใดจังไปเจอกันหน้างานครับเดี๋ยวกระตุ้นแบตก่อนครับ กระตุ้นแบตก่อนแป๊บเดียวก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวกันครับ ปกติสร้างก็ นี่แบต <laughs> รถ3 ปี รถ3 ปีพี่น้อง นะครับแบตครับแบตว่าทั้งเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าของ70คันนั้นก็ เพิ่งจะเปลี่ยนยางครับครบ4 ปีแล้วก็แท็กขาดอยู่กลางไร่นาครับได้เปลี่ยนเพิ่งจะได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้เสียเบิ้งนะครับ ตัวตะแกรงเก่าของ70ไอของ105นะครับ เดี๋ยวผมถอดออกเลยนะครับนี่ เนี่ยถอดออกเลยครับ เนี่ยตัวนี้ถอดออกเลยครับ ถอดออกทั้งชุดเลยบัดนี้ก็ใส่ตัวตะแกรงซิ่งแทนครับ ครับยายกินแล้วครับ เอ้ยวันนั้นกินอีกจักน้อยเวลาเดี๋ยวนี้น่ากระตุ้นแบตอยู่ครับ ครับกระตุ้นแบตจะไปเกี่ยวเขาน้ำปังครับ นะครับ จะเบื้องสภาพก็คงสี เดิมๆอยู่ตกแต่งแค่ภายในเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวเขา โอเคจังเจอกันอยู่หน้างานครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ